คุณยาย in my heart สู้ศึกสงครามโลก สมรภูมิอันแท้จริง การรบระหว่างพระซึ่งเป็นธาตุธรรมฝ่ายกุศล กับมารซึ่งเป็นธาตุธรรมฝ่ายอกุศลนั้น สู้กันด้วยบุญและบาป โดยบุญเป็นกระแสหรือเป็นเครื่องมือของพระ ในขณะที่บาปเป็นของมาร พระเดชพระคุณหลวงปู่อุปมาไว้ว่า สงครามในโลกมนุษย์ที่เรียกว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองหากนำมารวมกันแล้ว ก็เป็นเพียงการรบแบบเด็กๆ การรบกับพญามารเท่านั้น จึงเรียกว่าเป็นการรบแบบผู้ใหญ่ ผู้ที่สามารถพูดเช่นนี้ได้ ถือว่าไม่ธรรมดา ถ้าไม่ได้รู้เห็นและทำจริงด้วยตนเองแล้ว จะไม่สามารถกล่าวออกมาได้เลย ดังนั้นการรบภายในจึงยิ่งใหญ่กว่าสงครามโลก เพราะขอบเขตของการรบกว้างใหญ่ไพศาลเกินกว่าฟ้าครอบ ยิ่งกว่าโลกและจักรวาล ตราบใดที่สงครามภายในที่แท้จริงยังไม่จบลง สงครามในโลกมนุษย์จะไม่มีวันสิ้นสุด นับตั้งแต่มีอายุได้ 47 ปี พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้รวบรวมบุคคล ผู้มีธาตุธรรมพิเศษที่มาเกิดเพื่อศึกษาค้นคว้าวิชาธรรมกาย และเริ่มทำภารกิจในโรงงานทำวิชา เป็นการเริ่มต้นสงครามอย่างแท้จริง ที่ปราศจากศาสตราวุธยุทโธปกรณ์ ไม่มีการพลัดพราก ไม่มีการสูญเสีย ทุกขั้นตอนของการทำสงครามภายในที่แท้จริง กับกิเลสอาสวะและพยามารนั้น มีแต่ความสุขและความบันเทิงใจ ผู้ที่ทำหน้าที่ปราบมารในยุคนั้น ล้วนมีบารมีแก่กล้า เพราะผู้มีบารมีแก่เท่านั้นจึงปราบมารได้ ถ้าบุญบารมีน้อยจะทำไม่ได้ หากถามว่าจะต้องใช้บุญบารมีมากขนาดไหน ก็ต้องนึกถึงคำของหลวงปู่วัดปากน้ำที่ว่า ตลอดแสนโกฏจักรวาล อนันตจักรวาล นิพพานถอดกาย ไม่มีใครรู้เรื่องปราบมารเลย คำว่านิพพานถอดกายในที่นี้ หมายถึงการเข้านิพพานโดยทิ้งกายมนุษย์เอาไว้ เหลือเพียงพระธรรมกาย แล้วเข้าสู่อายตนะนิพพาน ซึ่งในยุคสมัยของพระเดชพระคุณหลวงปู่นั้น ผู้ที่พูดเช่นนี้มีความเสี่ยงต่อการถูกจับในข้อหาอวดอุตริมนุษยธรรม มีสิทธิ์ถูกจับสึก ยึดทรัพย์ ยึดเข้าของต่างๆ แต่ท่านก็จำเป็นต้องพูด เพราะต้องการให้ทุกคนได้รู้ มิฉะนั้นก็จะไม่มีใครมีโอกาสได้ล่วงรู้เลย มีเพียงหมู่คณะในโรงงานทำวิชาเท่านั้นที่จะรู้กัน แม้ว่าท่านจะพูดแล้ว ผู้ฟังก็ยังรู้ได้เพียงเล็กน้อย แต่ไม่มีวันจะรู้ความหมายอันแท้จริงทั้งหมดของสิ่งที่ท่านพูด จนกว่าจะเข้าถึงด้วยตนเอง นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีน้อยคนนักที่จะรู้เรื่องการปราบมาร นับตั้งแต่มารห้าฝูง คือกิเลสมาร ขันธมาร อภิสังขารมาร เทวบุตรมาร และมัจจุมาร จนถึงพญามาร ซึ่งเป็นผู้ควบคุมมารทั้งห้าฝูงนี้ ผู้ที่จะทำภารกิจในการปราบพญามารได้ ก็ต้องมีบุญบารมีพิเศษ และมีมโนปณิธานที่จะทำงานด้านนี้โดยเฉพาะ การเอาชนะพญามารนั้น ต้องชนะด้วยสงครามภายใน โดยเข้าถึงวิชาธรรมกายให้ได้ เพราะฉะนั้น วิชาธรรมกายจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ที่จะทำให้รู้และเห็นได้ว่าพญามารนำอะไรมาใช้เป็นเครื่องมือในการบังคับบัญชามนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย วิชาธรรมกายจะทำให้เราสามารถสืบสาวไปได้ถึงต้นกำเนิด จนกระทั่งได้เห็นมารและภพที่อยู่ของมาร แล้วเข้าไปสู่สมรภูมิ แห่งการรบที่แท้จริงภายใน เมื่อใดก็ตามที่สามารถรบชนะสงครามภายในได้ สันติสุขและสันติภาพของโลกก็จะเกิดขึ้น ซึ่งคุณยายก็เป็นผู้ที่อยู่ร่วมในสมรภูมิรบอันแท้จริงด้วย นี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่า เพราะเหตุใด คุณยายจึงเป็นบุคคลสำคัญที่ควรแก่การยกย่องบูชา